สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายพรหมหนูจากเว็บไซต์ autopreview new dot com
สวัสดีครับ ผมรังสรรค์ทองภูจากเว็บไซต์ อินมาร์เก็ตติ้งนิว ดอท คอม ครับ
คุณผู้ชมครับ ตลาดรถยนต์ในบ้านเราเมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่ หนึ่ง และที่ สอง นั้นกำลังจะมีงานรถยนต์ยานยนต์ งานอีเวนต์ใหญ่ของประเทศไทยเราก็คืองานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครับคุณผู้ชมครับ
ครับนอกจากนี้นะครับในงานนี้ก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆเปิดตัวมาจัดแสดงที่งานนะครับแล้วก็พร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับ
ซึ่งในงานวันนี้ผมกับพี่โย่งโย่งชายรายงานยานยนต์จะนำเรียนคุณผู้ชมในบูธรถยนต์โตโยต้าครับคุณผู้ชมครับ
ครับในบูธรถยนต์โตโยต้าจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมกันในบูธโตโยต้าเขายกทัพรถ โตโยต้าทุกรุ่นมาจัดแสดงที่งานที่สำคัญที่สุดนะครับชายเขายังมีโปรโมชั่น
ครับ
จะบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
หลายรายการเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นยังมีจับรางวัลด้วยนะครับ
ครับ ครับ
รับทองคำรับรถยนต์โตโยต้าในงานไปลุ้นกันว่าในบูธโตโยต้านั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามพวกเราไปเลยนะครับ
อย่ารอช้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
ไปเลยครับ
รถเด่นในบูธโตโยต้าต้องยกให้คันนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับคันนี้
โตโยต้าไฮลักซ์รีโว จี อาร์ Sport
ครับตัวนี้เป็นตัว จี อาร์ Sport สี่คูณสี่ นะครับนะฮะซึ่งตัวนี้ได้ปรับแต่งนะครับเครื่องยนต์ให้มีสมรรถนะสูงขึ้นตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับชาย
อืม
นะครับปรับแต่งเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างให้มีการขับขี่ที่แกร่งขึ้นนะครับสมรรถนะ ของตัวนี้ปรับแต่งขึ้นมา สมรรถนะของเครื่องยนต์มาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดู
นอกจากนี้โตโยต้ายังปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรไฟว์ด้วยนะครับคุณผู้ชมหรือยูโรห้านะครับ
ครับ นะฮะดูการตกแต่งช่วงล่างของเขานะครับแล้วก็เปลี่ยนสปริงใหม่นะครับเปลี่ยนฐานของสปริงใหม่นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะทำให้การขับขี่ดีขึ้นนะครับเพราะรถรถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบจากสนามแข่ง cross country นะครับแล้วก็มาปรับให้เป็นรถที่ใช้งานในถนนถือว่าเป็นรถเรือธงของโตโยต้าใน ขบวนในกลุ่มของรถปิกอัพเลยนะครับชาย
Hilux Revo จี อาร์ Sport คันนี้มีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณผู้ชม
นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับราคาก็จะเป็นแบบนี้นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ นะครับนอกจากนี้นะครับ Hilux Revo จี อาร์ Sport นะครับเขายังได้ขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นนะครับโดยขยายฐานล้อหน้าให้กว้างขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรแล้วก็ขยายฐานล้อหลังไปเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับการขยายฐานล้อเนี่ยจะให้จะช่วยให้การเกาะถนนนี่ดียิ่งขึ้นนอกจากนั้นยังยก ความสูงจากระดับพื้นขึ้นมาอีกสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับนอกจากนี้เขายัง พัฒนาระบบโช้คหน้าให้เป็นโช้คกระบอกเดี่ยวนะครับนะฮะแล้วก็พร้อมปรับจูนคอยสปริงนะครับพร้อมโช้คแหนบให้ดูนุ่มนวลยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งรถคันนี้มากับล้อแม็กขนาด สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับก็คือเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับล้อแม็กก็เป็นล้ออัลลอยลมดำลมดำเงาอย่างสวยงามเลยนะครับคุณผู้ชม นอกจากนี้เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับรถคันนี้เดิมๆเมื่อก่อนเนี่ย ล้อหน้าเป็นดิสเบรกอยู่แล้วนะครับแต่ล้อหลังเป็นดรัมเบรกแต่รุ่นท็อปตัวนี้ Hilux Revo จี อาร์ Sport รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ปรับล้อหลังให้มาเป็นดิสเบรกด้วยนะครับชาย
ภายในของ Hilux Revo จี อาร์ Sport คันนี้คุณผู้ชม ดูหรูหราทีเดียว
นะครับ นะครับมาดูสัมผัสครั้งแรกนะครับข้างในจะตกแต่งเป็นสีดำนะครับชายนะครับเดินได้ตะเข็บขาวจอนี้เป็นจอ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับนะฮะนอกจากนั้นรถคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีปุ่ม multifunction มีการควบคุมนี้สำหรับไฮไลท์ของรถคันนี้ก็คือ จี อาร์ Sport นะครับทุกตำแหน่งก็จะมี คำว่า จี อาร์ Sport นะครับกำกับไว้เกือบทั้งคันนะครับมาดูที่ ตรงนี้นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับแต่ระบบเบรกมือเนี่ย
ยังเป็นแบบ
ยังเป็นแบบ
ธรรมดาอยู่
ดั้งเดิมนะฮะยังเป็นแบบดั้งเดิมแบบดั้งเดิมก็มีข้อดีนะครับ
อ่า
เรามีความมั่นใจได้สัมผัสว่าเออรถคันนี้เราได้ดึงเบรกมือแล้วนะครับก็จะให้ความรู้สึกแบบเอ่อมั่นใจขึ้นในการใช้งานนะครับ
เบาะด้านฝั่งผู้ขับก็เป็นไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับสำหรับด้านนี้เป็นธรรมดาเป็นกระเดื่องกดธรรมดายังไม่เป็นไฟฟ้านะครับนะฮะการเลื่อนเบาะก็เป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ
เบาะผู้โดยสารด้านหลังของ Hilux Revo จี อาร์ Sport ก็ดูหรูหราดีนะครับคุณผู้ชม เข็มขัดนิรภัยของ Hilux Revo ก็เป็นเส้นสีแดงสวยงามมากเลย
Hilux Revo อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Hilux Revo Z Edition ซึ่งจับมาตกแต่งพิเศษนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นสีดำมี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวหนังสือ Hilux เป็นสีดำตกแต่งให้หล่อขึ้นนะครับเป็น เวอร์ชั่นของ Z นะเป็น
เป็นเวอร์ชั่นของ Z Edition แล้วก็มาตกแต่งเป็น Z Runner นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ซึ่งผ่านการตกแต่งที่สมบูรณ์แบบมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับไฟหน้าก็เป็น
แอล อีดี
ลมดำ แอล อี ดี ลมดำนะครับมีลิ้นด้านล่างสีดำนะครับโลโก้สีดำนะครับแล้วก็
อ่า
ใส่ล้อแม็กเข้าไปนะครับตัวนี้ตกแต่งง่ายๆหล่อง่ายๆนะครับ นอกจากนี้ตัวนี้มีจัดแสดงที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มาดูแล้วก็มาจับจองกันได้ในราคา แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น สามารถรอได้ทันทีนะครับ
มาถึงอีกรุ่นหนึ่งของในบูธโตโยต้านี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Hilux Champ นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งรุ่นนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย ผ่านการตกแต่งโดยสำนักแต่ง เอ แซด ซี Original ซึ่งรถรุ่นนี้มันสามารถปรับแต่งเป็นอะไรก็ได้นะครับคุณผู้ชม
ครับ รถ Hilux Champ เนี่ยเขามีอยู่ สอง เครื่องยนต์นะครับคุณผู้ชมนะฮะมีเครื่องยนต์
อ่า
เบนซิน สองจุดศูนย์ แล้วก็มีเครื่องยนต์ ดีเซล สองจุดสี่ นะครับนะฮะแล้วก็มีรุ่นย่อยต่างๆอีกหลายรุ่นนะครับ
ครับ
แต่ที่ เจตนารมณ์ของการออกแบบของ Hilux Champ เนี่ยเพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และการใช้งาน ที่หลากหลายนะครับนี่ฮะจะเห็นว่าสามารถนำมา ปรับแต่งหรือว่าดีไซน์ใช้งานได้ในหลายรูปแบบนะครับที่เห็นอยู่นี้
นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นรถบ้านนะพี่ยงนะเป็นมอเตอร์โฮม
อ่าเป็นรถบ้านนะครับเป็นมอเตอร์โฮมนะครับคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ถัดไปนี้ก็ผ่านการตกแต่งมาเป็นรถตู้
นะฮะ นะฮะ
ขนสินค้านะ
อ่ารถตู้สินค้านะครับอันนี้เขาดีไซน์ว่ารถตู้ขน เวชภัณฑ์นะครับที่ซึ่งต้องรักษา
อ่า
ความเย็นนะครับตัวนี้ก็ปรับแต่งได้ตอบโจทย์ทางธุรกิจนะครับนะฮะ
ที่เห็นอยู่นี่ตัวรถก็ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับแล้วก็ตัวที่ ต่อเติมขึ้นมาต้องไปดูว่าราคาเท่าไหร่อีกทีหนึ่งแล้วแต่เราจะตกลงกันนะครับ
ที่เห็นอยู่ก็เป็นรถ ปิกอัพ Hilux Champ แล้วก็มาตกแต่งเป็นรถโฆษณาประชาสัมพันธ์
ครับ
มาที่อีกรุ่นหนึ่งของบูธโตโยต้าที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น โตโยต้า Corolla Cross นะพี่ยงนะเป็นรถยนต์เครื่องยนต์ไฮบริด ขนาด หนึ่งจุดแปด ที่เห็นอยู่นี่ก็มีราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน บาท
มาจองในงานมอเตอร์โชว์นะครับ Corolla Cross ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วยนะครับ ถ้าคุณมาดูนะครับ คุณจะได้โปรโมชั่นนั้นกลับไปแล้วก็ได้ทั้งดอกเบี้ยถูกแล้วก็เลือกโปรโมชั่นที่เหมาะกับคุณนะครับตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานะครับ
นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งในบูธโตโยต้าที่โดดเด่นนะครับ Hilux Revo นี่เป็นรถไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม
ครับอันนี้เป็นรถไฟฟ้าเป็นรถต้นแบบนะครับอันนี้เป็นออกแบบมาให้เป็นรถสองแถวนะครับเป็นโครงการนำร่องรถคันนี้จะถูกไปใช้งานเป็นรถสองแถวที่ให้บริการที่เมืองพัทยา
อ่า
นะครับ
นี่ก็เป็นเรือธงของค่ายโตโยต้าด้วยนะครับคุณผู้ชมยาริสเอทีฟ
ครับ ครับตัวนี้เป็นอีโคคาร์นะครับชายเครื่องยนต์
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับนะฮะ
อ่า
แล้วก็ราคาของเขาก็ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้ามาจองในงานเนี่ยโปรโมชั่นนี่ก็เพียบนะครับ
เข้าไปข้างในพี่โยงมาเจอกับรุ่นถัดมาก็เป็น
ครับ
ยาริสครอสคุณผู้ชม ซึ่งรุ่นนี้ สามารถสร้างยอดขายให้กับโตโยต้าได้เป็นอย่างดี
ครับนะฮะรุ่นนี้ก็พัฒนามาจาก Yaris Ativ นะครับแต่เป็นรุ่น Yaris Cross นะเครื่องนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับชาย
ครับ
นะฮะซึ่งเป็น crossover ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ
เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะพี่โยงเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด
เอ่อ ใช่อ่าเป็นเครื่องเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ไฮบริดนะครับ
และที่สำคัญก็มีฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศไทยบ้านเรานั่นเอง
ครับเรื่องบริการหลังการขายก็หายห่วงนะครับนี้ราคา
ครับ
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับชายแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
บาทนะครับ
ถัดมาจาก ยาริครอสก็
อ่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่
มาเป็น ตัวหนึ่ง
รถธงของ โตโยต้า นะครับก็คือ Corolla Altis Hybrid นะครับนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง
อ่า
หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับนะฮะ
ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน พี่โยง
นะครับทางด้านนู้นก็เป็นอีก Toyota Hilux นะครับ Revo อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนั้นเป็นรุ่น Prerunner เป็นรุ่นยกสูงนะครับมาทางด้านนี้ก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเป็นรุ่น Z Edition เหมือนกันนะครับ
ผมเสริมจากพี่โย่งนิดนึง ขณะนี้เวลานี้ Toyota Hilux Revo ทุกรุ่นถูกปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่หมดเลย
ครับ
ซึ่งให้รถนั้นสามารถผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro Five
ครับ ในกลุ่มปิกอัพใช่ไหมชาย
ใช่ครับ
นะฮะกลุ่มปิกอัพรีโว นะครับเป็นรถที่เข้าสู่กระบวนการผ่านมาตรฐานยูโรห้าทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นมาตรฐานไอเสียก็จะดีขึ้นเป็นรถที่ช่วย รักโลกและก็รักษาสิ่งแวดล้อมได้ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ถัดมาด้านข้าง ก็เป็น Innova
นะครับ
Zenix
นะฮะ Innova Zenix นะครับคันนี้ก็เป็นรถ อเนกประสงค์ เอ็ม พี วี นะครับรถคันนี้นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับชาย
ครับ
ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะครับตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวการเดินทาง ไปท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวได้ดีเหมือนกันนะครับมาทาง
นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเหมือนกัน
ชา
ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ถัดมาด้านข้างก็เป็น รถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งของโตโยต้าเหมือนกัน
ครับ ครับตัวนี้เป็น Toyota Veloz นะครับเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะครับเครื่อง
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
อ่า
ซีซี
ขนาดเล็กก็จริงแต่สามารถจุผู้โดยสารได้ถึงเจ็ดที่นั่งนะคุณผู้ชมครับ
เจ็ดที่นั่งครับแล้วก็ ภายในห้องโดยสารเนี่ย
กว้างขวาง
กว้างขวางแล้วก็
มีออปชั่นต่างๆ
กระซิบเบาๆครับชาย ออปชั่นเหนือเหนือเมื่อเทียบกับตัวต่อตัวกับแบรนด์อื่นนะครับคันนี้นะฮะนะฮะ
อืม ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นรุ่นที่มีราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมมาที่งานบางกอก International Motor Show ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ
ครับ
คอนเซปต์ของบูธเราคือ Mobility for everyone นะครับ ทุกการขับเคลื่อนเพื่อทุกคนนะครับ วันนี้เรามีการจัดแสดงรถในหลากหลายรุ่นนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่เราอยากจะนำรถหลากหลายรุ่นแบบมาโชว์นะครับ อย่างที่ทราบกันปีนี้ก็สถานการณ์การตลาดก็เข้มข้นนะครับ มีการแข่งขันที่มากมายยิ่งขึ้น เราโตโยต้าก็พยายามจะนำเสนอทางเลือกของรถยนต์หลากหลายรูปแบบนะครับ ให้เหมาะกับทุกคนของคนไทยครับ ปีนี้ถ้าถ้าถ้าเดินง่ายๆนะฮะมี สอง โซน โซนที่เป็นไฮบริดนะครับ เราเอาเทคโนโลยีไฮบริดล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ไฮบริดหลายรุ่นนะครับ Yaris Cross Corolla Cross Camry Innova Zenith หรือ Corolla ทุกทุกรุ่นเป็นไฮบริดที่มีสมรรถนะประสิทธิภาพที่ดีนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็โซน Hilux นะครับ ก็โซน Hilux เนี่ยตัวพระเอกของเราก็จะเป็นตัวเรือธงนะครับ ก็คือตัว จี อาร์ Sport สี่คูณสี่ Wildtrak นะครับ เป็น จี อาร์ Sport ใหม่ที่ปรับช่วงล่าง แล้วก็ปรับสมรรถนะในการขับขี่ได้อย่างเร้าใจนะครับ แล้วก็ ตัวตัวตัว Z Edition ของเรานะฮะวันนี้ก็มีมาโชว์ด้วยนะครับ มีทั้ง Double Cab และ Smart Cab นะครับ แล้วก็ยังมีตัว Prerunner นะครับ แล้วก็ รถยนต์กระบะนะครับ ทุกรุ่นนะฮะตอนนี้เราใช้เครื่อง Euro ไฟว์ นะครับ แน่นอนนะฮะเพื่อต้องการลด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ และแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือ รถ Hilux Champ นะครับ เป็นกระบะแห่งความหวังของพวกเราทุกคนชาวไทยนะครับ ที่จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตการเริ่มต้นชีวิต เรามี solution หลากหลายแบบนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวรถนะฮะ solution ในการค้าขายหลากหลายแบบ ก็อยากให้เข้ามาคุยกันครับ ก็ Hilux Champ ก็ จนถึงตอนนี้เราตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยเราเปิดจองไปแล้วกว่า ห้าพัน คันนะครับเป็นแคมเปญที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับคนที่จะใช้รถยนต์โตโยต้านะครับปีนี้แคมเปญเรียกว่าเพียบเลย ผมต้องเตรียมโพยมาผมอยากจะบอกให้ครบทุกแคมเปญนะก็คือ แคมเปญแรกนะ Toyota Feel so good Deal so great นะครับก็คือพูดง่ายๆมีการ Lucky Draw มาจับมาจองในงานเนี่ยมีทั้ง รางวัลไปท่องเที่ยวต่างประเทศ รางวัลทองคำนะครับ เราก็มีโปรแกรมที่สองนะฮะโปรแกรม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีเยอะมากหลากหลายรุ่น เดี๋ยวท่านมามาช็อปและชมนะครับ แล้วก็แถมประกันใจชั้นหนึ่ง พี เอช วาย ดี นะครับและสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสินเชื่ออาจจะออกยากหรืออะไรก็ตามเรามีตัวช่วยที่เราเรียกว่า Connected Auto Loan นะครับถ้าสนใจใช้โปรแกรมนี้ก็ตอนนี้ก็ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่มีบัตรเครดิตนะฮะอันนี้ work ก็คือโปรใจฟูนะครับรูดดาวผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ แล้วก็รูดเต็มเนี่ยก็ได้เครดิตเงินคืนด้วยนะครับ แล้วก็คินโตวันนะครับ ตอนนี้คินโตวันก็อีกทางเรื่องในการครอบครองรถนะครับ ก็ให้บริการที่ออกรถได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ T-Connect นะครับ ก็ใช้งานได้ทุกรูปแบบ และที่สำคัญนะครับ ใครมีรถเก่า ไม่ว่าจะรุ่นไหนปีไหนนะครับ โตโยต้าเนี่ยรถเก่ามูลค่าดีเราสามารถตรวจประเมินมามาปรึกษาที่บูธเราได้นะก็จะประเมินราคาสภาพของรถเก่าท่าน แล้วก็แนะนำการ trade in เพื่อให้มีเงินสำหรับไปดาวน์รถคันใหม่นะครับ ก็เรียกได้ว่า แทบจะครบทุกมิติของการที่ใครอยากจะซื้อรถสนใจโปรแกรมไหนก็มาติดต่อน้องๆ พนักงานขายเราได้เลย เรามีให้หมดนะครับ สามารถมาให้คำปรึกษาได้ทุกท่านครับ ก็รวมๆก็ประมาณนี้อยากให้ทุกคนรีบมาครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่างานนี้ไม่ควรจะพลาด งานบางกอก International Motor Show มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ไป
มีนาคม
ครับไปจนถึง
ไปจนถึงวันที่
เจ็ด เมษายนนะครับ
ซึ่งตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการโย่งชัยรายงานยานยนต์แล้วครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามโย่งชัยรายงานยานยนต์ได้ที่ YouTube ของผมก็เป็น autopreview ครับคุณผู้ชมครับ
ครับแล้วก็ของผมอ่า YouTube In Marketing นะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ in marketing news dot com นะครับ
ครับ
พวกเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม